สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ได้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ก็จะมา นำเสนอแนวทางตัวเลขอาจารย์ เซียนเขาใหญ่ครับผมครับ เพิ่น มีความ มั่นใจว่าเลขบนครับพี่น้องเนาะจะพาพี่น้องที่แตกบ่ว่าจะเป็น2ตัว3ตัวได้อครับผมครับ เพิ่นโทรมา นี่ก็เป็นบรรยากาศตอน ค่ำๆได้อครับพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้ก็จะนำเสนอ ตอนเช้าของวันที่ 26ได้อครับพี่น้องวันที่26ครับ เอาเป็นแนวทางตัวเลขที่ว่าเพิ่นเอาไปชนกับผู้ใหญ่ ใจดีครับผมที่กองมาเชียร์ลงไปมาครบบนล่างครับพี่น้องครับ ชนตัวไหนมาตัวนั้น หรือว่า ชน3ตัวของสิกะจะเป็นเลข เกิดเลขครับพี่น้องเนาะครับผมจังใดเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดน้ำกันกับอาจารย์เซียนเขาใหญ่เด้อครับผม ครับ เช่นเคยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็อูน้ำชัยในเด้อครับผม ครับก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม
ครับ สวัสดีครับก้าวมาเชียร์ครับ
ครับผม
และ FC ที่ติดตามทุกท่านครับผม
ครับ เอาเห็นอาจารย์ว่า จะมีเลขมาชนกันไหมครับผม
ครับเดี๋ยวชนกับผู้ใหญ่ใจดีก็แล้วกัน
ครับผม
มุ่งหวังเอาแค่สองตัวบนก็พอแล้วไม่ต้องเอาสามตัวบนหรอก
ครับผมสองตัวบนก็พอ ครับ
เพราะผู้ใหญ่ใจดีงวดที่ผ่านมาก็ถูกสองตัวเนาะ
แมนครับผม9229
ครับ ทางวันนี้มันชนกันแล้วมันถูกสามตัวก็ถือว่าเป็นผลกำไรกันแหละ
ครับผม
แต่ที่แน่ๆเราก็เน้นสองตัวไว้ก่อน
ครับ
ให้หวยโครงสร้างไป FC จับไม่ถูกหายหมดเลยไม่มี FC เลย
เลขโครงสร้างงวดวังหันเขาเด้อครับพี่น้อง92ครับผม
แต่ FC บางคนจับชุดไม่เป็น
ถ้าเอาไปชนกับผู้ใหญ่ใจดีก็เรียบร้อยครับพี่น้อง ต้องมีให้เห็น
เนาะแยกได้เลยหลักสิบหลักหน่วย
แมนครับ
งวดนี้เขาไปชนได้
ครับเดี๋ยวอาจารย์สิพาชนเลยครับ
แต่ FC บางคนทำไม่เป็นเลย
ครับผม
อย่าง FC ผู้หญิงเขาคงทำไม่เป็นหรอกเขาก็คงต้องการจะได้เราจับชุดไปแล้วเนาะ
ครับ เดี๋ยวอาจารย์เฮ็ดให้เลยครับผม
ครับเดี๋ยว
จับชู่กับคู่
วันนี้ชน6ตัวก่อนแล้วก็แยกเป็นเลขหลักให้
ครับผม
ครับผมของผม66ตัวคิดว่ามาครบนะงวดเนี้ย
6ตัว
อย่างน้อยก็ต้องมาแหละสองตัวบน
ครับ
0 2 3 4 7 9
0 2 3 4 7 9
ครับของผู้ใหญ่ใจดีก็394
394
016
016
ครับ มันก็ชนกันแล้วเนาะ4ตัวคือ0349
0349ชนกันครับผม
ครับผม ทีนี้เราก็ แยกเอาไปเป็นหลักสิบหลักหน่วยที่มันชนกัน มันก็จะได้หลักสิบ034
10บน0 3 4
หลักหน่วยก็ได้3กับ4
หน่วยบน3กับ4
ครับจับชุด2ตัวให้ FC ก็จะได้6ชุดนะ
ครับ
ก็มี03 43
03 43
04 34
04 34
แล้วก็33 44
33 44
ถ้า FC ชอบว่ามันจะเบิ้ลก็เอาไปลงทุนได้แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไปลงทุนหรอก
ครับ
ผมก็ว่าไม่น่าจะเบิ้ลหรอกนะ ทีนี้ก็จะจับชุด ไอ้ที่ได้0349นี่เป็น3ตัวให้ FC สัก4ชุดนะ
ครับผม
ถ้ามันโชคดีเข้า3ตัวก็จะได้เงินใช้กันเนาะ
แม่นอยู่อาจารย์
ครับชุดแรกก็จะเป็น043
043
แล้วก็943
943
903
903
แล้วก็003
003ครับ
ครับ วันนี้ถ้าดูตามสูตรที่ผมคำนวณไว้นะ วันที่ผ่านมา
ครับผม
มันได้เลขเด่น2กับ9มันมา 2ตัวเลย
2กับ ครับ
เพราะว่าเลข2เด่นที่หลักหน่วยวันนี้ผมก็ได้เลข3เด่นที่หลักหน่วยนะ
ครับ
ครับยังไงก็จะพึ่งดับเลข3ข้างบนก็แล้วกัน
3อย่าเพิ่งดับ
ก็เน้นให้ FC ไป2ชุด03กับ43
03กับ43
ครับ3ตัวก็เน้น043กับ943
043 943ครับ
ครับ แต่ผมมั่นใจ43นะวันนี้มาแน่นอนชุด2ตัว
ครับ เลขพี่น้อง
เพราะว่าสูตรหลักหน่วยมันได้3
สูตรหลักหน่วยได้3ครับ
กับหลักสิบได้4งวดที่แล้วก็ได้9ได้2มันก็ยังโอเคไง
ครับผม
ครับ
อ๋อนี่นะครับพี่น้อง
เอาทีนี้ก็ไปเป็นเลข เด่นมีที่มานะ9มาเชียร์
ครับผม
สองตัวมาบนมาล่าง เขาให้เลขดับมาด้วย2ตัวล่าง
เลข ครับ
เลขเด่นมาบนล่างก็3กับ7ครับงวดที่ผ่านมาที่ให้ไป6กับ8ไง
3 กับ 7
ครับ
ไอ้ที่
แล้วก็ให้เลขดับล่างมา2ตัว
7 กับ 5คนละเจ้าครับ
ก็นั้นรอย้ำมาที่29ครับเดี๋ยวเอาไปพร้อมโค้งสุดท้ายก็ได้
ครับ
ครับตอนนั้นนะ เขาดับ เลขล่างมาให้2ตัวนะครับ3กับ6
ดับล่าง
ครับ
3 กับ 6ครับผม
ถ้าเราพิจารณาดูดีๆแล้ว3มามันก็มาได้ข้างบนนั่นแหละ
แม่นอยู่อาจารย์
ก็ผมว่าชุดเนี่ยถูกกับชุดที่ผ่านมาโครงสร้างก็ถูกครับ ตัวเลขอะ
ครับ
6 ชุด7 ชุดนี่
ลองเบิ่งครับพี่น้อง
ลงทุนไปเถอะครับได้เงินบอกไง
ครับ บน ตรงๆครับพี่น้อง
เพราะว่าผมไปดูเลขของพ่อบุรีรัมย์แล้วเห็นไหม มันก็ชนกับผมเหมือนกัน
พ่อบุรีรัมย์
หลักหน่วยเพิ่นก็วาง3กับ5หรือ3กับ4นี่แหละ หลักสิบเพิ่นก็วาง4อ่ะผมก็ชอบ4นะหลักสิบนะ
ครับ
ครับ
10 บน 4
มีคนชนกันอยู่ ครับ
มีชนครับผม
เขาวางมาหลักสิบ 4ตัวหลักหน่วย4ตัวฮะ
แกก็ให้ 43 เหมือนกัน แกให้43เหมือนกัน
ให้4 3เหมือนกันใช่ไหม
ครับผม
นั่นแหละผมว่ายังไงก็มา3ยังไม่ดับบนหรอกวันนี้
ครับ ไปหลักหน่วยได้ครับผม
3มาหลักหน่วยแน่นอนนะผมทำ
นี่นะครับผมลองเบิ่ง
งวดที่ผ่านมาผมก็ว่า 2มันจะมาหลักหน่วยอยู่ ครับ เดี๋ยววันที่29ค่อยมาเอาของเจ้านั้นเลขเด็ดมีที่มาให้เขาย้ำมาอีกทีนึงก่อน
ครับผม ครับ
ครับเขายังยืนตัวเดิมเราก็โอเคเลย
ครับ3 กับ 7ครับประมาณนี้เนาะอาจารย์เนาะครับผม ครับ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละเพราะงวดที่ผ่านมาตัวนี้มันให้6กับ8ที่ผมบอก9มาเชียร์6มันไม่มาบนมันจะมาล่างนะมันมาล่างจริงๆเลย
6 กับ 8
ครับ ที่ผมบอกว่า6มันจะมาข้างล่างอ่ะมันมาจริงๆอ่ะ
ครับ
อย่างงวดเนี้ย3กับ7เนี่ยถ้าผมนั่นละผมว่า3ให้อยู่บน7ให้อยู่ล่างอ่ะ
3 บน 7ล่าง
ก็ลองไปเข้าคู่ดูมันจะเอาอะไรดี
ครับผม
ครับผม
จะค่อยมาสรุปอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับครับ
เอา ต่อมาเชื่อกะจะรบกวนเวลาพักผ่อนอาจารย์สักนิดเด้อครับผม
ครับผมพักผ่อนยังได้เข้าเวรอยู่เนี่ย
ขอบพระคุณอาจารย์เซียนเขาใหญ่ ฮะ เขาเว้นบ่
เข้าเวรบ่ได้พักผ่อน
<laughs> หนึ่งวันนอนครับผม
อดหลับอดนอนที่นี่แหละ
ครับ เอา จังไดก็สู้ๆครับผม ครับ
ครับผม
เหนื่อยก็พักครับผม ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม อาจารย์เซียนเขาใหญ่เพิ่น มา ชนเลขกับ ผู้ใหญ่ใจดี ที่เขามาเชียร์ลงไปก่อนหน้านี้ได้ครับผมเป็นเลขมาครบบนล่างครับ ของอาจารย์เซียนเขาใหญ่เลข6ตัวมันจะมี0 0 2 3 4 7 9ครับ ผู้ใหญ่ใจดีได้3 9 4 0 1 6ครับพี่น้อง ดึงชนกันก็สิมี0มี3มี4มี9นะครับผม0 3 4 9ครับ พี่น้องที่จะวิ่นกันก็ได้ครับผม ครับถ้าดูจากเลขของเพิ่นว่างเป็น10หน่วยก็จะเป็น10บน0 3 4หน่วยบน3กับ4ครับ2ตัวมี0 3 4 3 0 4 3 4 3 3 4 4ครับผม ครับ แล้วก็3ตัวมี0 4 3 9 4 3 9 0 3 0 0 3ครับผม อาจารย์เพิ่นมัก03กับ43ด้วยครับผมครับ3ตัวเพิ่น มักที่043แล้วก็943ครับ เลขเด่นมีที่มาได้ครับพี่น้องเป็นบนล่าง3กับ7ครับผม3กับ7เพิ่น หา ทีมที่ว่าเลขมีที่มาเนี่ยเพิ่นให้ดับล่าง3กับ6ครับผม3กับ6ครับพี่น้องเนาะลองเอาไปพิจารณาเบื้องก่อนก็ได้ แต่ว่าคลิปนี้ อาจารย์เซียนเขาใหญ่เพิ่นมีความมั่นใจได้ครับผมว่า เลขชุดมาครบบนของเพิ่นนี่จะไปชนกับเลขผู้ใหญ่ใจดีเหมือนงวดว่างหันครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องที่เห็นชุดเต็มโครงสร้างของเพิ่น อาจารย์เซียนเขาใหญ่เพิ่นจะมี2เก่าได้ครับผม2เก่าตรงๆอ๋อโทษที่92ครับผม ซึ่งกับไปชนกับผู้ใหญ่ใจดี92คือกัน งวดนี้ส้น4ตัวนี่เด้อครับพี่น้อง3940ครับพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะเพิ่นเอามา ฝากมาตอนพี่น้องจี้เด้อครับผมครับตัวเด่นตัวชนครับ เอาถ่ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับผม1 กรกฎาคม 68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ